สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆท่านใดอยากเช่าบูชาพระองค์ไหน EP ไหนสามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ 0614900116 ได้เลยนะคะ เบอร์โทรนี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะพี่ๆ หากชมแล้วชอบชมแล้วถูกใจองค์ไหน EP ไหนสามารถโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ห่างหายกันไปนาน 2 วันเลยนะคะพี่ๆ วันนี้กลับมาพบกับพระบ้านพระเหมาในราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะ น้องเปิดพระบ้านพระเหมาในราคาแบ่งปันให้พี่ๆจุกๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ร้านน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดอยากปิดพระกับน้องสามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์น้องได้เลยนะคะ ปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทจากยอดพระเท่านั้นค่ะพี่ๆ แต่หากพี่ๆท่านใดพร้อมโอนเลยนะคะ น้องจะส่งให้ฟรีกันเลยทีเดียวค่ะพี่ขาจะส่งให้ฟรีกันเลยทีเดียวนะ มาเริ่มองค์ที่1เลยนะคะ องค์ที่1น้องเปิดด้วยพระหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะ พระเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ๆ เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังเห็นอักขระเห็นลายยันต์ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะพี่ๆหน้าพระสวยคมชัดลึกแบบนี้นะคะ พระเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ๆ เม็ดหูเม็ดตาท่านชัดๆเลยนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เช่าบูชากันในราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นนะคะ 600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ราคาแบ่งปันนี้น้องยังไม่มีรับประกันให้นะคะ อยากให้พี่ๆทุกท่านเลือกชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันก่อนตัดสินใจไปนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเช่นกันค่ะพี่ๆ ได้มา2รูป2องค์กันนะคะ วันนี้ได้มา2รูป2องค์นะ เป็นองค์เล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะพี่ บูชาไปคล้องคอ ให้ลูกให้หลานบูชาคล้องคอขึ้นคอก็ยังได้นะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะน้องเปิดต่อด้วยพระสมเด็จค่ะ เป็นองค์เล็กๆค่ะพี่ เป็นองค์เล็กๆนะคะ เนื้อหามวลสารของท่านนะคะ องค์เล็กๆแบบนี้ค่ะพี่คราบความเก่าความเดิมเต็มองค์นะคะคราบฝุ่นคราบความเก่าแบบนี้แน่นๆเลยค่ะพี่ๆค่ะเนื้อหาต่างๆนะ สวยๆแบบนี้เลยนะ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ราคาเพียง600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ600 บาทเท่านั้นพอนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ขา น้องเปิดต่อด้วยพระเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ เป็นเหรียญลงยาแบบนี้นะคะ เหรียญทองเหลืองลงยามาแบบนี้ค่ะพี่ๆหรือว่าเหรียญหน้ากากทอง ไม่รู้เขาเรียกเหรียญอะไรแน่นะคะพี่ๆค่ะ ไม่แน่ใจเนาะ แต่ได้มาสวยๆคมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ได้มาสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ พระเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อกันองค์นี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆเช่าบูชากันในราคาเพียง600 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทเช่นกันนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆน้องเปิดต่อด้วยพระปิดตาค่ะ พระปิดตาองค์นี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ พี่ดูเนื้อหาองค์นี้ค่ะ องค์นี้องค์ใหญ่นะคะพี่ๆองค์ใหญ่เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่คราบความเก่าความเดิมเต็มองค์แบบนี้แน่นๆแบบนี้นะคะ เนื้อหาต่างๆรอบๆองค์นะคะพี่ๆค่ะดูที่ฐานค่ะ พระปิดตาองค์นี้นะคะ น้องแก้วตานำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านในราคาเพียง600 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ๆ600 บาทเท่านั้นพอนะคะ กลับมาเจอกันวันนี้ใน EP ที่ 90 หรือเปล่านะ น้องจำไม่ได้แล้วห่างหายไป2วัน หายกันไป2วันเลยนะคะ ต้องกราบขออภัยพี่ๆจริงๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเหรียญจอบค่ะพี่ๆเหรียญจอบหลวงพ่อไปค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆอันนี้นะยังเห็นเม็ดหูเม็ดตาท่านอยู่นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เนื้อหาสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เก่าจัดเก่าจริงค่ะพี่เก่าจัดเก่าจริงนะคะเหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆองค์นี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เช่าบูชากันเลยนะคะได้เช่าเหมามานะพระน้องก็หลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์เลยนะคะ เลือกชมให้ชอบชมให้ใช่ก่อนตัดสินใจปิดไปได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นพระองค์นี้ค่ะพี่ๆเลี่ยมใสมาแบบนี้ให้พี่ๆทุกท่านแล้วนะคะ เลี่ยมมาสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ด้านหลังค่ะ เหรียญนี้นะคะเขาเรียกว่าเหรียญพัดจีนนะคะ พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีค่ะพี่ๆ เหรียญพัดจีนพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีนะคะพี่ๆค่ะ ได้มา สวยๆเดิมๆคมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ สวยๆเดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับเหรียญพัดจีนองค์นี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะ ไปต่อที่รายการต่อไปเหรียญต่อไปนะคะ พระเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆ โอ้โห องค์นี้เม็ดหูเม็ดตาชัดจัดเลยค่ะพี่ขา ชัดจัดคมแบบนี้เลยนะคะ คมจัดชัดลึกเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะพี่ๆ องค์นี้เห็นเส้นสายรายยันชัดๆ อักขระชัดๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ เปิดกันจุกๆให้พี่ๆเลยนะคะ วันนี้องค์นี้เม็ดหูเม็ดตาชัดๆคมๆแบบนี้นะคะ ขี่เสือนะคะพี่ๆ หลวงพ่อสุดขี่เสือองค์นี้แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะ รายการต่อไปค่ะพี่ขาน้องเปิดต่อด้วยพระสมเด็จค่ะ เปิดพระสมเด็จกันบ้างเนาะ พี่ๆหลายท่าน ถามหาพระสมเด็จกับน้องนะ ได้มานะคะ องค์นี้ได้มาสวยๆเดิมๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้เหมือนลงยาลงชันอะไรน้องไม่แน่ใจนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆดูด้านหลังนะคะ ดูเนื้อหาต่างๆรอบๆองค์กันนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆค่ะ พระสมเด็จองค์นี้ได้มาสวยๆคมๆแบบนี้นะคะ ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านไหนนะคะ ถูกตาต้องใจอยากจะปิดไปรีบทักรีบโทรหาน้องได้เลยนะคะ ถ้าน้องรับสายช้าหรือไม่ได้รับสายใครต้องกราบขออภัยพี่ๆนะคะ พอดีน้องเองก็ทำงานประจำด้วยเนาะ อาจจะรับสายช้าไปบ้างหรือไม่ได้รับสายใครต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ ยังไงเลิกงานแล้วหรือว่าช่วงพักเที่ยงถ้ามีเวลาจะรีบติดต่อหาพี่ๆทันทีนะคะ บางทีก็งานช่วงนี้งานเยอะด้วยค่ะพี่ๆอาจจะรับสายช้าไปบ้างเนาะต้องขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้เลยนะคะ ถ้าสะดวกยังไงจะรีบติดต่อกลับทันทีค่ะพี่ๆค่ะไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนะคะ น้องตอบตามคิวตอบตามเบอร์กันไปเลยนะคะ ตอบตามคิวเลยนะคะ พี่ๆท่านใดโทรก่อนก็ น้องก็ติดต่อกลับไปหาคนนั้นก่อนนะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะ เนื้อหาท่านสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เนื้อหามวลสารต่างๆนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ น้องเปิดต่อด้วยพระสมเด็จองค์นี้นะคะพี่ๆ โอ้โห เก่าจัดเก่าจริงค่ะพี่ค่ะ เก่าจัดเก่าจริง เก่าจัดเก่าเดิมนะคะ สวยคมเก่าเดิมแบบนี้ด้านหลังมี ยันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ มียันแบบนี้เลยนะ ด้านหน้าค่ะ น้องนำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เช่าบูชานะคะ ในราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ 600 บาทเท่านั้นนะคะ ไปต่อที่รายการต่อไปไม่รอช้ากันเลยนะคะ เปิดต่อด้วยพระเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อหมุนค่ะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงปู่หมุนหมุนเงินหมุนทองนะคะ รุ่นนี้สวยๆคมๆแบบนี้หน้าพระชัดๆแบบนี้ไปกันพร้อม กรอบทองเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ กรอบทองเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยเนาะ เหรียญสวยคมชัดลึกแบบนี้นะคะ หน้าพระชัดๆเม็ดหูเม็ดตาท่านชัดๆแบบนี้ พี่ๆท่านใดชมแล้วชอบชมแล้วถูกอกถูกใจอยากจะปิดพระไป รีบทักรีบโทรหาน้องได้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ รีบได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทองมานะคะ เห็นเม็ดหูเม็ดตาชัดๆ เส้นสายรายยันต์ต่างๆ อักขระต่างๆนะคะ ชัดเจนสวยคมชัดคมจัดคมชัดลึกกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมา ออกวัดสว่างทาสีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หลวงพ่อทองมานะคะพี่ๆค่ะ เส้นสายรายยันต์ต่างๆ อักขระต่างๆ ชัดเจนทุกตัวอักษรกันเลยทีเดียวนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆ เป็นพระปิดตาบ้างเนาะ เปิดต่อกันด้วยพระปิดตากันบ้างนะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาของหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆ ตรงนี้ที่กรอบเหมือนจะมีรอยมีตำหนิมาแบบนี้นะ เขาเรียกตำหนิหรืออะไรน้องไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเรียกผิดพลาดยังไงต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ มีร่องรอยแบบนี้มานะคะ องค์นี้เป็น เดี๋ยวพี่ดูเนื้อหาค่ะ อันนี้ไม่ได้เป็นที่กรอบนะพี่นะ เป็นที่เนื้อหาด้านในขององค์พระปิดตานะคะ เห็นเส้นสายรายยันต์เห็นอักขระต่างๆ เห็นข้อความชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ คราบฝุ่นคราบความเก่าความเดิมความสวยความคมชัดนะคะ ลองนิ้วชัดๆแบบนี้ค่ะพี่ดู น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ อยากเช่าบูชาก็เปิดให้เช่าบูชากันในราคาเพียง600บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปน้องไปกันเร็วๆไม่รอช้าอยู่แล้วเนาะไม่เสียเวลากันนะคะ น้องเปิดต่อด้วยพระเหรียญหลวงปู่ดุลค่ะพี่ๆ ท่านก็สวยคมแบบนี้เลยนะคะ เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่บุญสวยๆคมๆเลยค่ะ หลวงปู่บุญกราบขออภัยค่ะพี่ๆพระเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ องค์นี้เม็ดหูเม็ดตาชัดๆ เส้นสายระยานอักขระต่างๆ เส้นหน้าผากชัดๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยเนาะ ราคาถูกๆ ราคากันเองเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นพระผงนะคะ เนื้อแบบนี้น่าจะเป็นเนื้อเกสรหรือว่าเนื้อ อะไรนะ น้องไม่แน่ใจเนาะ แต่ที่ทราบข้อมูลมาคร่าวๆน่าจะเป็นเนื้อเกสรนะคะพี่ๆ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่โตวัด หลวงปู่โตอิน <coughs> ทสุวนโน พระเหรียญหลวงปู่โตนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะ พระผงพูดผิดพูดถูกกันหมดกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆ องค์นี้จะเป็น พระผงรูปเหมือนหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ดูเนื้อหาต่างๆค่ะพี่ เนื้อแบบนี้เรียกเนื้อ อะไร น้องไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่รู้มาคร่าวๆน่าจะเรียกว่าเนื้อเกสรนะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ องค์นี้หน้าพระคมๆชัดๆแบบนี้นะคะ พระ ผงหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปค่ะพี่รายการต่อไปนะคะ น้องเปิดต่อด้วยเหรียญ สวยๆคมๆของหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆ หลวงพ่อกวย ผิดอ่านถูกกันเลยติดกันเลยนะพี่ๆกราบขออภัยด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระหลวงพ่อรวยค่ะพี่ๆพระเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกค่ะพี่ๆองค์นี้วัดตะโกจังหวัด อยุธยานะคะ พระหลวงพ่อรวยค่ะพี่ๆรุ่นนี้จะเป็นรุ่นชนะจนนะคะพี่ๆค่ะรุ่นชนะจนนะคะเหรียญสวยๆคมๆนะคะพี่ๆเหรียญสวยๆคมๆดูเนื้อหานะคะเป็นพระเหรียญใหม่แบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะน้องเปิดต่อด้วยเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ พระเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆองค์นี้คมจัดเลยค่ะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญเดิมแบบนี้นะคะด้านหลังเหมือนเป็นด้านหลังอกเราค่ะพี่ๆด้านหลังอกเรานะคะขอบข้าง เหรียญนี้สวยจัดสวยจริงค่ะพี่ขาได้เช่าเหมามาถูกอกถูกใจนะคะ พระเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆสวยจัดสวยจริงแบบนี้แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านราคาเพียง600 บาทเท่านั้นพอนะคะต่อไปเป็นเหรียญกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ พิมพ์สูงๆมาแบบนี้นะคะรูปเหมือนของหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆพระเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังนะคะมียันแบบนี้มีข้อความว่าวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็น เหรียญกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่เหรียญคล้ายๆกับกรอบรูปค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงปู่โตะองค์นี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านในราคาเพียง600 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆ600 บาทเช่นกันนะคะรายการต่อไปเป็นพระเนื้อผงพระ25พุทธศตวรรษค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระเนื้อผง25พุทธศตวรรษนะคะด้านหลังค่ะพี่ขา ด้านข้างนะคะ25พุทธศตวรรษองค์นี้เก่าจัดเก่าจริงนะคะเนื้อหาต่างๆสวยคมสวยเก่าแบบนี้นะคะ ไม่แบ่งกันไม่ได้แล้วนะคะพี่ๆค่ะไม่แบ่งปันกันไม่ได้แล้วนะองค์นี้พระ25พุทธศตวรรษเนื้อผงนะคะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านราคาเพียง600 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ขา รายการต่อไปนะคะน้องเปิดต่อด้วยพระพุทโธน้อยค่ะพี่ได้มา1องค์เท่านั้นนะคะพี่ๆท่านใดถูกอกถูกใจอยากจะปิดพระต้องรีบทักรีบโทรมานะคะ พระพุทโธน้อยแม่ชีบนเรือนนะคะได้มากี่องค์กี่องค์ก็คือ ได้มา ได้ปุ๊บไปปั๊บค่ะพี่ขา ของแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนเนาะหากพี่ๆชมแล้วชอบชมแล้วถูกใจรีบทักรีบโทรหาน้องได้เลยนะ อยากจะปิดพระต้องรีบทักรีบโทรมาเนาะ น้องได้มาองค์เดียวเท่านั้นนะพี่นาได้มาองค์เดียวเท่านั้นเองนะ ด้านหลังค่ะพี่พระพุทโธน้อยองค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ชมด้านหลังกันค่ะพี่ ด้านหลังค่ะ มียันนะคะมีอักขระต่างๆนะคะพระพุทโธน้อยองค์นี้ของแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆค่ะปลุกเสกโดยแม่ชีบุญเรือนนะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านกันในราคาเพียง600บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ขา600บาทเท่านั้นพอนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำค่ะกับการเลี่ยม วินเทจแบบนี้นะคะพระผงของขวัญวัดปากน้ำเลี่ยมวินเทจแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อหาเก่าจัดเก่าจริงเก่าเดิมนะคะเก่าจัดเก่าจริงเก่าเก่าเดิมเดิมแบบนี้ค่ะพี่ คราบแน่นๆเต็มองค์ค่ะพี่ค่ะคราบแน่นๆเต็มองค์องค์เล็กๆน่ารักแบบนี้สะดวกพกพาในการเช่าบูชากันเลยนะคะ พระผงของขวัญวัดปากน้ำองค์นี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่าน ในราคาเพียง600บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ องค์ต่อไปนะคะไปกันพร้อมกล่องเก็บนะคะพี่ๆมีกล่องให้ใส่นะคะ กันชำรุดสึกหรอกัน เสียหายนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็น หนุมานค่ะพี่ หนุมานงาแกะแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้สวยจริงสวยเดิมค่ะพี่สวยจริงสวยเดิมนะคะหนุมานงาแกะแบบนี้ค่ะพี่เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ดู ความสวยความเดิมความเก่าความคมชัดนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเช่าบูชากันไปเก็บสะสมนะคะในราคาเพียง600บาทเท่านั้นพอค่ะพี่600บาทเท่านั้นพอนะคะพี่ๆท่านใดรับหลายองค์เราพูดคุยราคากันได้นะ รับหลายองค์ก็พูดคุยราคากันได้นะคะถ้าพี่ๆถูกอกถูกใจนะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะคะเพียง50บาทเท่านั้นค่ะพี่50บาทเท่านั้นจาก ยอดพระนะคะ รับหลายองค์ก็ค่าส่งเพียง50บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ๆค่ะสำหรับปลายทางนะคะแต่หากพี่ๆท่านใดพร้อมโอนเลยนะน้องจะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆเพียงแค่โอนมาก่อนเท่านั้นค่ะรับบริการการจัดส่งฟรีไปเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระเหรียญค่ะพี่ๆค่ะพระเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเนื่องค่ะ สวยๆแบบนี้แบ่งปันให้พี่ๆราคาเพียง600บาทพอค่ะพี่ขา รายการต่อไปน้องเปิดต่อไม่รอช้านะคะน้องเปิดต่อด้วยพระเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆพระเหรียญหลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้กับเนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะด้านหลังเหรียญจะเป็นพระอาจารย์ทิมหรือว่าหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆองค์นี้สวยคมเก่าเดิมจัดเลยค่ะพี่ขาสวยคมเก่าเดิมจัดเลยนะคะ ราคาเพียง600เท่านั้นพอค่ะพี่ๆราคาเพียง600เท่านั้นพอนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะน้องเปิดต่อด้วยพระหลวงพ่อปานขี่ไก่หางรวมกันบ้างนะ เปิดต่อด้วยพระเนื้อผงหลวงพ่อปานขี่ไก่หางรวมกันนะคะ องค์นี้ได้ไปพร้อมกรอบโบราณแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเหมือนฝังตะกรุดหรืออะไรสักอย่างนะน้องไม่แน่ใจนะคะ องค์นี้ สวยๆคมๆแบบนี้นะคะเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ คราบความเก่าความเดิมนะคะพี่ดูเนื้อหาต่างๆดูความคมชัด ความเก่านะคะคราบเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านในราคาเพียง600บาทเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะ <coughs> รายการต่อไปค่ะพี่น้องเปิดต่อด้วยพระเหรียญหลวงพ่อเปิ่นค่ะ พระเหรียญหลวงพ่อเปิ่นองค์นี้นะคะองค์นี้คราบความเก่าเต็มองค์เลยค่ะพี่ๆขนาดเลี่ยมกรอบใสกันน้ำกันชำรุดสึกหรอมาให้พี่ๆแล้วนะ องค์นี้หลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ๆหลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ๆค่ะ ได้มาสวยๆเก่าๆแบบนี้แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะ ราคาเพียง600บาทเท่านั้นพอค่ะพี่600บาทพอนะคะ รายการต่อไปค่ะน้องเปิดต่อด้วยพระเหรียญหลวงพ่อคล้ายไหว้ข้างค่ะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญพ่อคล้ายไหว้ข้างนะคะเหรียญนี้สวยจริงสวยคมสวยจัดคมชัดลึกค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะมีข้อความมีอักขระแบบนี้เลยนะ พุทธังอรหังพุทโธธัมมังอรหังพุทโธสังฆังอรหังพุทโธนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้เป็นพระเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะพ่อคล้ายไหว้ข้างค่ะพี่ๆ ได้มาสวยๆแบบนี้แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระหลวงพ่อลีค่ะ พระใบโพหลวงพ่อลีนะคะด้านหน้ามีจีวรค่ะด้านหลังมีรอยจานรอยยันแบบนี้ค่ะพี่ๆ พระเนื้อผงหลวงพ่อลีองค์นี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านในราคาเพียง600บาทเท่านั้นนะคะวันนี้ EP นี้ น้องหยิบพระให้พี่ๆรับชมครบทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้วนะคะ หากพี่ๆชอบหรือถูกใจองค์ไหนอยากจะปิดพระจากร้านน้องไปก็สามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ 0614900116 ได้เลยนะคะ วันนี้ EP นี้น้องต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะคะ อาจจะพูดผิดไปบ้างนะคะ ผิดหลายคำเลยค่ะพี่ๆขาใน EP นี้เนาะ ยังไงน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะพี่ๆค่ะ กราบสวัสดีค่ะ